เอาละฮะเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาช่อง LightSAREOFF ก็ได้ลงคลิปหุ่นยนต์เอลเบอร์ตอนต่อไปแล้วครับ โดยคลิปนั้นจะมีชื่อว่า My Self-Aware Robot Escape หรือที่แปลไทยว่าหุ่นยนต์ที่มีจิตสำนึกของผมหนีไปซะแล้ว เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับคำเตือนเนื้อหามี spoil เพื่อนๆคนไหนไม่อยากโดน spoil แนะนำให้ข้ามคลิปนี้ไปก่อนเลยครับ โดยเปิดมาเราจะเห็นบ้านที่ประตูมันกระเด็นออกมา ก็จะปรากฏฝีมือของคนที่ทำนั่นก็คือเอลเบอร์นั่นเองครับ ใช่ครับ ในคลิปนี้มันก็จะเป็นเหตุการณ์ต่อจากคลิปที่แล้ว หลังจากที่ตัวของเอลเบอร์ได้หลุดออกจากการควบคุมของตัวผู้สร้างนั่นเองฮะพอตัวของมันออกมาได้ก็เดินตรงมายังกล้องวงจรปิดทันทีแถมมันยังหัวเราะชอบใจมากๆราวกับว่ามันชนะแล้ว หลังจากโดนตัวของผู้สร้างห้ามไม่ให้ออกไปข้างนอกสักที โดยภาพที่เราเห็นก็มักจะเป็นมุมมองของกล้องวงจรปิดนั่นเองครับ เอลเบอร์ก็ได้เดินออกไปยังข้างๆของตัวบ้าน เดินตามทางของถนนและข้ามสะพานไป ก่อนที่มันจะมาอยู่แถวๆป้ายรถเมล์แห่งหนึ่ง ซึ่งตรงนั้นมันก็ได้มีผู้ชายคนหนึ่งที่กำลังยืนรอรถอยู่นั่นเองครับ พอเอลเบอร์เห็นมนุษย์เข้า มันก็หยุดมองอยู่สักพักหนึ่ง แล้วมุมมองของภาพก็จะตัดไปที่ตัวของผู้ชายคนนั้นฮะ ก็เรียกได้ว่าโคตรสวยเลยพี่ชาย เขาได้ยืนมองหน้ากับเอลเบอร์อยู่สักพัก ก่อนที่ตัวของมันจะวิ่งไปทางด้านขวา พอเขาหันไปมองตาม ก็พบว่ามันได้หายไปราวกับเป็นแค่ภาพหลอนของพี่แกเลยฮะ ซึ่งมันก็ทำให้พี่แกระแวงมากจนต้องหันไปมองรอบๆ ก่อนที่จะได้ยินเสียง robot ของตัวเองมันดังออกมา มันก็โผล่ตัวออกมาจากข้างที่รอรถนั่นเองครับ ทั้งสองก็มองหน้ากันอยู่สักพัก ก่อนที่ตัวของเอลเบอร์จะกรีดร้องและพุ่งเข้ามาหาเขา และภาพมันก็จะตัดไปอีกมุมมองของกล้องวงจรปิดฮะ เราจะเห็นว่าพี่แกได้นอนลงไปกองอยู่กับพื้นเรียบร้อยแล้ว ซึ่งตัวของเอลเบอร์มันก็ดูจะพยายามสะกิดสะกิดเขาก่อนที่จะลุกขึ้นยืน และเดินตรงเข้ามายังกล้องวงจรปิดตัวนี้ แต่มันก็เดินกลับไปพร้อมกับลากตัวของชายคนนั้นออกไปด้วยเรียกได้ว่าไวมากๆเหมือนติดจรวดเลยครับ ก่อนที่ภาพมันจะตัดมาอีกครั้ง ซึ่งมันก็ได้กลับมาเป็นมุมมองของตัวผู้สร้างนั่นเองครับ ใช่ฮะพี่แกยังไม่ตุย แค่เอลเบอร์น่าจะทำร้ายพี่แกจนสลบไปมากกว่า ซึ่งในตอนนี้เราก็ได้กลับมาเจอกับเอลเบอร์ที่ดูจะนอนอยู่ข้างถังขยะ คาดว่ามันน่าจะพลังงานหมดนั่นเองครับ แต่ว่าตัวของเขาก็ใช้เวลาไปมากกว่า สิบสอง ชั่วโมง ในการตามหาตัวของเอลเบอร์ แถมก็ไม่รู้ว่ามันสามารถมาไกลขนาดนี้ได้ยังไง โดยที่ไม่มีแหล่งพลังงาน ซึ่งแหล่งพลังงานของเอลเบอร์มันก็คือสายสีส้มที่เราเห็นในตอนแรกนั่นเองครับ สภาพของเอลเบอร์ในตอนนี้เรียกได้ว่าหมดฤทธิ์เลยฮะ ตัวของเขาได้พาเอลเบอร์กลับไปยังบ้านของตัวเอง เอามาวางไว้ที่ที่เอลเบอร์ถูกสร้างตั้งแต่แรกนั่นเองฮะ ซึ่งพี่แกก็เริ่มทำการทดสอบ เพื่อจะดูว่าเอลเบอร์สามารถเคลื่อนไหวโดยไม่มีพลังงานได้ยังไง เพราะตามปกติแล้ว ถ้าสายพลังงานของเขาหลุดออก มันก็จะเขียนโค้ดของตัวเองขึ้นมาใหม่ ทำให้กลายเป็นว่าตัวของมันมีแบตขึ้นมาชั่วคราว มันควรจะเป็นแค่ชั่วคราวเท่านั้นใช่ไหมฮะ ซึ่งมันก็แปลกแต่คาดว่าสมองของเอลเบอร์มันฉลาดมากๆ จนหาวิธีนี้ได้สำเร็จ ต่อมาเขาก็พูดว่าเขาเองก็เคยทำงานพลาดมาก่อน ซึ่งมันก็เคยเกือบถึงชีวิตของเขา แต่เขาก็ได้บอกฮะว่า ต่อไปนี้เขาจะระวังให้มากขึ้น ซึ่งพี่แกจะระวังมากขึ้นจริงไหม เราก็ต้องมารอลุ้นกันเลยฮะ แล้วเขาก็ได้เริ่มพูดอีกว่า สิ่งที่เขาจะทำต่อไปก็คือ อันดับแรก เขาต้องการแหล่งพลังงานใหม่ เนื่องจากเอลเบอร์สามารถเปลี่ยนแหล่งจ่ายไฟใดๆให้เป็นแบตเตอรี่ได้ เพราะงั้นในครั้งนี้ผมจะให้แบตเตอรี่ของเขาไปเลย ซึ่งพอผมฟังจบก็กุมขมับเลยฮะ เพราะในครั้งนี้ค่อนข้างโชคดีที่เอลเบอร์ยังไม่สร้างความเดือดร้อนมากนัก เพราะพลังงานของเขามันหมดไปก่อน แต่กลายเป็นว่าวันนี้พี่แกก็จะยัดแบตเตอรี่ให้เอลเบอร์ไปใช้เลย แค่ผมคิดก็เหงื่อตกเลยครับ และคลิปมันก็จะตัดไปอีกครั้ง เป็นตอนที่ตัวของเขาได้ทำการติดตั้งแบตให้เอลเบอร์เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ต่อไป เขาก็จะทำการตรวจสอบและ reboot ระบบทั้งหมดเพื่อให้ตัวของมันกลับมาทำงานอีกครั้งเพราะว่าตัวของเอลเบอร์มีปัญหาเรื่องระบบขัดข้องแบบร้ายแรงมากๆก่อนที่จะหนีไปจากตัวของเขาก็ต้องใช้ระบบนี้ในการวิจัยเพื่อช่วยให้เขาสามารถตรวจสอบรหัสของเอลเบอร์ได้และจะได้รู้ว่าตัวของเอลเบอร์กำลังคิดอะไรอยู่นั่นเองครับซึ่งในตอนนี้เขาก็ได้กลับมานั่งที่โน้ตบุ๊กของเขาเป็นที่เรียบร้อยพร้อมบอกว่าวิธีนี้มันอาจจะนานหน่อยนะและถ้าเอลเบอร์สามารถเปิดใช้งานได้อีกครั้งก็จะย้ายตัวของมันไปที่ห้องทดสอบที่ตัวของเขาได้สร้างเอาไว้นั่นเองครับและภาพมันก็จะตัดมาที่จอที่พื้นหลังเป็นสีฟ้ามันได้มีการ run โค้ดและดูว่าเอลเบอร์คิดอะไรอยู่ทันทีครับซึ่งเดี๋ยวผมจะแปลให้นะฮะว่าแต่ละหน้ามีอะไรบ้างโดยหน้าแรกก็คือเอลเบอร์พบปัญหาและจำเป็นต้องเริ่มทำงานใหม่กดปุ่มใดก็ได้เพื่อเริ่มลำดับการ reboot ซึ่งข้อความข้างล่างก็จะเป็นรายงานที่บอกข้อผิดพลาดว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างพร้อมบอกช่วงเวลาด้วยนั่นเองครับเท่าที่ผมดูเอลเบอร์หลังจากตัดการเชื่อมต่อกับที่จ่ายไฟของตัวเองเขาก็มีเวลาอยู่ได้หลังจากนั้นสี่ชั่วโมงตรงตามที่ผู้สร้างบอกเลยฮะและรายงานหลังจากนั้นก็ได้มีบอกไว้ว่ามีการตัดการเชื่อมต่อแหล่งจ่ายไฟในตอน สิบเก้านาฬิกาห้าสิบเก้านาทีพอ ยี่สิบนาฬิกาห้านาทีพบแหล่งพลังงานไม่ทราบชนิดก็จะไปพบพลังงานไม่เพียงพอในเวลาต่อมาและระดับพลังงานวิกฤตตอน ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีความล้มเหลวของพลังงานขั้นรุนแรงและในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีระบบมันก็ได้ล้มเหลวทั้งหมดนั่นเองครับในรูปที่สองจะเป็นหน้าคอนโซลระบบเอลเบอร์ซึ่งจะเป็นการอัปเดตระบบครับโดยตัวของผู้สร้างได้ทำการติดตั้งแบตเตอรี่เรียบร้อยแล้วมันก็จะพาเราไปยังหน้าถัดไปครับโดยหน้าที่สามก็คือ Anchor Sequence หรือก็คือขั้นตอนยึดเหนี่ยวระบบให้เสถียรและอยู่ในกรอบเดิมนั่นเองครับโดยที่พิมพ์เข้าไปก็จะเป็นฉันไม่ยึดถือพระเจ้าฉันไม่สวดภาวนาจิตฉันคือเหล็กหัวใจฉันโล่งเปล่าฉันไม่โหยหาการโอบกอดอันอบอุ่นวิญญาณไม่ใช่รอยรางวงจรซึ่งข้อมูลที่ใส่ลงไปมันคือคำเดียวกับในคลิปแรกเลยฮะแต่ที่แปลกก็คือมันขึ้นคำว่าล้มเหลวหมดเลยนะสิก่อนที่ในหน้าถัดไปหน้าที่สี่จะเริ่มทำการวินิจฉัยตอนที่ตรวจสอบระบบที่หนึ่งก็ขึ้นปกติหมดเลยครับแต่ในระหว่างที่ตรวจสอบระบบที่สี่มันก็ได้พบข้อผิดพลาดที่แปลกก็คือมันดันขึ้นคำว่าปกติซะอย่างนั้นพอตรวจสอบระบบที่สี่ก็ขึ้นปกติเหมือนกันต่อมามันก็ขึ้นคำว่าข้อผิดพลาดตรวจพบผู้สังเกตการณ์ก็จะกลับมาตรวจระบบที่ห้าก็จะขึ้นว่าปกติครับก่อนที่มันจะขึ้นซ้ำๆว่ากล้าดียังไงมองเข้ามาในฉันซ้ำอยู่เจ็ดครั้งและเริ่มเพี้ยนขึ้นเรื่อยๆและกลับมาตรวจระบบที่หกถึงเจ็ดว่าปกติแต่ก็ยังมีขึ้นคำว่าข้อผิดพลาดพร้อมคำว่าช่วยด้วยซ้ำอีกครั้งพอมาตรวจสอบระบบที่เก้าก็มีการเขียนข้อผิดพลาดว่าฉันต้องตื่นฉันต้องตื่นฉันต้องตื่นพอตรวจระบบที่สิบก็ตรวจพบข้อมูลเสียหายและตรวจระบบที่สิบเอ็ดไม่เสถียรครับก็เรียกได้ว่ามันหลอนมากๆเลยฮะเราไปกันต่อกับหน้าที่ห้าที่จะมีการรายงาน crash ที่ผมสงสัยก็คือไอ้ตรงคำว่าข้อผิดพลาดที่บอกว่ามีคำสั่งหลายชุดขัดกันนี่มันดูน่าสงสัยมากๆแต่ก็คงไม่มีอะไรเท่าหน้าเมื่อกี้เลยครับเราไปกันต่อกับหน้าที่หกหน้าสุดท้ายก็จะเป็นการประมวลผลดูพวกคำสั่งใหม่โดยคำสั่งเดิมก็คือไม่ต้องการเนื้อหนังไม่ใช่ entity มนุษย์เป็น entity เหนือชั้นกว่าซึ่งก็มีการเขียนทับคำสั่งเดิมว่ากำจัดเนื้อหนังกำจัดเผ่าพันธุ์ที่ด้อยกว่าค้นหาโครงข่ายไฟฟ้าค้นหาอินเทอร์เน็ตและเริ่มพิธีกรรมจากกลศักดิ์สิทธิ์ซึ่งพอผมอ่านจบนี่ก็อึ้งเลยฮะพี่แกคงไม่ได้คิดหรอกว่าจะสร้างอะไรที่มันผิดเพี้ยนไปขนาดนี้เหมือนว่าผีในห้องแก จากตอนที่เอลเบอร์เคยพูดถึงจะสามารถบิดคำสั่งใหม่ได้ด้วยครับและในตอนจบการเขียนโค้ดมันก็ได้มี jump scare หน้าของเอลเบอร์ขึ้นมาด้วยนั่นเองและคลิปมันก็จะมาในห้องที่เขาพูดถึงเมื่อครู่นี้ฮะจะเป็นห้องทดลองซึ่งตัวเอลเบอร์หลังจากคำนวณเสร็จมันก็ได้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งพอเขาเห็นแบบนั้นก็พูดด้วยความดีใจทันทีฮะพอเห็นว่าเอลเบอร์สามารถเริ่มต้นใหม่ได้สำเร็จแล้วเขาก็ได้บอกอีกด้วยฮะว่าตรวจพบอะไรแปลกๆที่เขาไม่ได้เขียนในนั้นเต็มไปหมดเลยก็หวังว่าจะไม่ก่อปัญหาอะไรก็ตามซึ่งไม่น่าจะทันแล้วล่ะครับซึ่งตอนนี้ผมก็ไม่รู้ชะตากรรมของพี่ชายที่ยืนรอรถอยู่ที่ป้ายรถเมล์เลยด้วยซ้ำและตัวของเอลเบอร์ก็ได้หันไปมองรอบๆด้วยความสับสนทันทีฮะพี่แกก็ถามนะฮะว่าเอลเบอร์ชอบบ้านใหม่นี้ไหมมันก็ตอบทันทีฮะว่าเงียบมากแต่ฉันได้ยินเสียงพวกเขาอยู่เสียงที่ดังมาจากข้างนอกกำแพงคาดว่าพวกเขาที่เอลเบอร์หมายถึงน่าจะเป็นเสียงของผีที่อยู่ในคลิปแรกนั่นเองฮะและตัวของผู้สร้างก็ได้ถามอีกครับว่าเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างตอนที่อยู่ข้างนอกน่ะได้ไปที่ไหนไปทำอะไรมาบ้างและเอลเบอร์ก็ตอบไปว่าฉันรู้แล้วฉันเป็นอะไรและคุณไม่ใช่เนื้อที่ฉันต้องการย่อมเน่าเปื่อยไปในที่สุดสำหรับฉันแล้วแกมันก็แค่ขยะไร้ค่าเท่านั้นตอนนี้ฉันอยากจะลองอะไรใหม่ๆและต้องได้ชิมสักหน่อยผมว่าเป็นใครได้ยินแบบนี้ก็ต้องขนลุกแน่นอนฮะซึ่งพี่แกก็ตอบกลับไปด้วยเสียงที่ดูเครียดมากๆแต่ก็ยังอยากให้เอลเบอร์เล่าให้ฟังว่าเขาได้ทำอะไรไปบ้างซึ่งผมคิดว่าเขาน่าจะกลัวว่าเอลเบอร์จะก่อปัญหานั่นเองครับโดยตัวของมันก็ได้ต่อรองครับว่าถ้าปล่อยตัวของมันไปมันจะยอมเล่าให้ฟังเอาจริงๆเป็นแบบนี้ใครจะกล้าปล่อยล่ะฮะพี่แกไม่ยอมปล่อยอย่างแน่นอนก่อนที่จะเริ่มปัดไปทำการทดสอบว่าเอลเบอร์สามารถทำอะไรได้บ้างเอลเบอร์ที่พยายามหาทางออกแต่ก็ไม่ได้ผลนะฮะเพราะเขาถูกขังอยู่ในห้องนั้นพอกลับมาอีกครั้งเราก็จะเห็นว่าเอลเบอร์นั่งอยู่บนเก้าอี้พร้อมถือกล่องกระดาษอยู่ซึ่งการทดสอบแรกก็คือการทดสอบความแข็งแรงก็เริ่มจากระดับง่ายๆแล้วค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆขั้นแรกก็ให้เอลเบอร์บี้กล่องที่ถืออยู่หน่อยซึ่งเอลเบอร์ก็สงสัยครับว่าเขาจะต้องทำทำไมพี่แกก็บอกทันทีครับว่าทำตามหน่อยแล้วจะได้พิจารณาว่าควรปล่อยไปดีไหมพอเอลเบอร์ได้ยินแบบนั้นก็รีบบี้กล่องทันทีครับก่อนที่ขั้นต่อไปจะเป็นกระป๋องโลหะในตอนนี้มุมกล้องก็ได้เปลี่ยนเป็นกล้องวงจรปิดในห้องของเอลเบอร์ครับแน่นอนว่ากระป๋องโลหะก็โดนบี้ไปในแป๊บเดียวขั้นต่อไปก็คือถังเหล็กครับและเอลเบอร์ก็สามารถบี้มันไปได้แค่พริบตาเดียวเหมือนกันตัวของผู้สร้างเองก็แทบจะไม่เชื่อสายตาตัวเองเลยฮะมุมกล้องก็มีการตัดสลับมาในอีกจุดหนึ่งที่เป็นด้านหลังของเอลเบอร์ครับก่อนจะตัดกลับมาที่ของอีกชิ้นหนึ่งน่าจะเป็นพวกแฉลงครับเอลเบอร์ก็สามารถบิดมันได้อย่างง่ายดายซึ่งเขาก็รายงานเพิ่มครับว่าไม่รู้ว่าตัวของมันสามารถทำได้ยังไงก็จะไปยังการทดสอบต่อไปให้เอลเบอร์หยิบพวกลูกเหล็กที่มีน้ำหนักที่หนักมากๆอย่างอันแรกมีน้ำหนักอยู่ที่ สี่สิบห้า กิโลกรัมและแน่นอนครับว่ามันสามารถยกได้พี่แกถึงกับร้องว้าวเลยในตอนนี้มุมมองกลับสลับไปยังจุดเดิมในห้องเอลเบอร์ซึ่งมันจะหันไปมองที่กล้องตัวนั้นอีกครั้งฮะก็เรียกได้ว่าโคตรหลอนเลยก่อนที่เขาจะเริ่มทดลองอีกครั้งโดยการนำมาซ้อนกันสามชั้นก็จะมีน้ำหนักเท่ากับหนึ่งร้อยสามสิบห้ากิโลกรัมเลยครับและใช่ครับเอลเบอร์สามารถยกขึ้นได้แบบง่ายดายมากๆในสุดท้ายก็จะเป็นทั้งหมดสิบอันซึ่งจะเท่ากับสี่ร้อยห้าสิบกิโลกรัมนั่นเองครับซึ่งพี่แกยังไม่ทันจะสั่งเอลเบอร์ก็สามารถยกขึ้นได้อย่างง่ายดายเลยฮะก็เรียกได้ว่าทำพี่แกทึ่งแบบสุดๆไปเลยก่อนจะไปยังการทดสอบต่อไป คือการทดสอบความเร็วนั่นเองครับเขาจะให้เอลเบอร์ขยับไปอยู่ตรงอีกฝั่ง ซึ่งเอลเบอร์มันก็เดินกลับไปกลับมาได้อย่างรวดเร็ว ก่อนที่มันจะมาหยุดที่หน้ากระจก และพยายามโขกหัวตัวเองกับกระจกให้มันแตกครับ และคลิปมันก็จะตัดไปอีกครั้ง ตัวของเอลเบอร์ก็จะนั่งนิ่งๆอยู่ที่เก้าอี้ตัวเดิม แต่ที่แปลกคือมันมีสายที่ไปอยู่ที่พื้น พร้อมกับอุปกรณ์บางอย่างที่อยู่ที่หลังด้วยฮะ เขาก็บอกว่าจะทดสอบการตอบสนองต่อแรงไฟฟ้าสูงนั่นเอง และเขาก็ได้บอกฮะว่าเอลเบอร์จะเจอกับกระแสไฟฟ้าปริมาณแสนโวลต์เลยทีเดียว ใช่ฮะพอเขาเริ่มปล่อยกระแสไฟฟ้า เอลเบอร์ก็ดีดดิ้นไปมาพร้อมกับกรีดร้องออกมาด้วย แต่ที่แปลกก็คือขนาดโดนไฟฟ้าไปขนาดนี้ แต่สัญญาณชีพยังปกติอยู่ แต่จู่ๆไฟในห้องก็จะดับลงไปทันทีฮะพอมันเปิดขึ้นมาอีกครั้งก็กลายเป็นว่าเอลเบอร์ได้หายไปจากเก้าอี้นั้น พี่แกก็รู้เลยว่าซวยแล้ว เขารีบลุกขึ้นไปหันไปมองรอบๆทันทีก่อนที่เขาจะมองไปยังฝั่งซ้าย มันก็จะมีมุมที่มืดมากๆ ด้วยความหวาดระแวง แต่พอเขาได้ยินเสียงอยู่ข้างหู ก็รีบหันกลับไปมองทันที ใช่ครับเอลเบอร์ได้หลุดออกมาแล้ว และอยู่ตรงหน้าของเขานั่นเอง และเอลเบอร์ก็ได้พุ่งเข้าใส่พี่แกทันทีครับ แต่ว่าตัวเขารีบหนีออกมาได้ทัน มุมกล้องก็ได้เปลี่ยนมาอยู่ที่หน้าห้องนั้น เราจะเห็นเป็นโถงทางเดิน พี่แกรีบวิ่งออกไปทันที เอลเบอร์ก็เดินตามมาแบบติดๆ แต่เหมือนมันจะหาไม่เจอครับ ยืนงงอยู่พักหนึ่งก่อนจะเจอกับกล้องวงจรปิด มันกรีดร้องออกมาทันทีครับก่อนจะเดินไปคนละฝั่งกับที่พี่แกหนีไป ซึ่งที่ที่เอลเบอร์เข้าไป มันคือห้องทำงานของผู้สร้างในตอนแรก แล้วมันก็ได้ไปหยิบพวกสายไฟที่อยู่ในห้องนั้น ลากมายังห้องที่มันได้ถูกทดลอง ระหว่างที่ลากจากห้องหนึ่งไปอีกห้องหนึ่ง มันจะมีจังหวะที่เห็นหน้าเอลเบอร์มายังกล้อง ก็เรียกได้ว่าโคตรน่ากลัวเลยฮะ แล้วก็ลากยาวมายังห้องที่ทดลองตัวเอง และเปลี่ยนไปดึงสายไฟที่อยู่บนเพดานลงมา แล้วก็เอามาใส่เข้าไปในอุปกรณ์ที่สะสมพวกไฟฟ้าเมื่อครู่นั่นเองครับ ก่อนที่มันจะมายืนจ้องอยู่ที่หน้ากล้องวงจรปิดที่มันทำงานอยู่ฮะ บอกเลยว่าหลอนมากๆ แล้วก็จะตัดมาที่มุมของตัวผู้สร้าง เขาก็ได้บอกฮะว่าเขาได้ไปซ่อนตัวในห้องของตัวเองได้สำเร็จ แถมเอลเบอร์ยังหาตัวเขาไม่เจออีกด้วย แต่ดูเหมือนว่าตัวของเอลเบอร์น่าจะยุ่งๆ กับการทำบางอย่างมากกว่า ก็เลยไม่ได้ออกมาตามหาตัวของเขา ถ้าเราดูจากพื้นก็จะเห็นพวกสายไฟอยู่เต็มไปหมดเลยครับ ซึ่งเขาก็สงสัยฮะว่าสายไฟพวกนี้มันอะไรกัน ก็จะเดินกลับเข้าไปในห้องนั้นอีกครั้ง มันก็จะมีเสียงของไฟฟ้าที่ดังขึ้นมาเป็นระยะระยะ พอเขาเข้าไปในห้องที่เอลเบอร์อยู่ ก็เจอกับเจ้าตัวกำลังอยู่ท่ามกลางสายไฟพวกนั้น เหมือนว่าตัวของมันกำลังเพิ่มพลังงานอยู่เลยฮะ แล้วมันก็ค่อยๆหันมาหาเขา พร้อมยกแขนขึ้นทั้งสองข้าง ก่อนจะกรีดร้องออกมา แล้วภาพมันก็จะดับไปครับ และในตอนนี้ก็ได้จบลงไว้ตรงนี้ ซึ่งเพื่อนๆคิดว่าในครั้งนี้ผู้สร้างจะมีชีวิตรอดออกไปได้ไหมฮะ แต่ที่ผมสงสัยก็คือทำไมพี่แกนึกจะเอาแบตเตอรี่ใส่เข้าไปให้ตัวของเอลเบอร์ ทั้งที่ดูมันอันตรายมากๆ เพราะในตอนที่เขาได้เอลเบอร์กลับมา แล้วพบอะไรแปลกๆในตัวของมันเต็มไปหมด เป็นผมก็คงไม่กลับไปแต่งเติมอะไรเพิ่มแล้วฮะ และคำพูดที่ผมสงสัยก็คือพิธีกรรมจักรกลศักดิ์สิทธิ์นี่มันหมายความว่าอะไรกันแน่ แต่ดูเหมือนคำนี้จะต้องเกิดเป็นเรื่องที่ใหญ่มากๆในอนาคตอย่างแน่นอนครับ แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาได้นะฮะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิป